สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ทำมาเพื่อคุณ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ คุณเข้ามาไม่ผิดช่องครับ นี่คือ The Final Cut และผมชีต้า จาก Facebook แมวสีดำไว้หนวดกับไม้เบสบอลคู่ใจ วันนี้จะมาทำหน้าที่บรรยายแทนน้าเดี่ยวหนึ่งวันนะครับ เรื่องของเรื่องคือตัวผมเองเป็นนักฝึกพากย์เสียงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ยังเป็นกลุ่มเล็กๆ ช่องเล็กๆอยู่ครับ พอเห็นว่าน้าเดี่ยวเปิดโอกาสให้ใครก็ได้ที่มีความฝันและอยากจะเรียนรู้ และมีประสบการณ์ในการทำสิ่งที่ชอบบนสเกลที่เจอผู้คนมากขึ้น ผมก็ไม่รีบรอช้า ส่งข้อความหาน้าเดี่ยวเลยครับ และเราก็จะมาเจอกันที่นี่ เอาละเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ คอนเทนต์ในวันนี้คือคอนเทนต์โปรเจกต์หนังรีบูตที่กำลังถูกสร้างแล้วแน่นอนครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะนำเสนอมา สี่ เรื่อง โดยขอเริ่มที่เรื่องแรกเรื่องนี้ครับ Van Helsing Van Helsing ชื่อนี้คอจักรวาลปีศาจคอหนังแวมไพร์รู้จักกันเป็นอย่างดี และฉบับภาพยนตร์ที่พวกเราคุ้นเคยและทำออกมาดีมากๆ คือ Van Helsing นักล่าเผ่าพันธุ์ปีศาจปี สองพันสี่ ที่มีป๋าฮิวจ์แจ็คแมนแสดงเป็นแกเบรียลแวนเฮลซิงชายผู้ต้องคำสาปด้วยอดีตที่เขาไม่สามารถจดจำได้ และถูกผลักดันด้วยภารกิจที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เป็นนักล่าปีศาจที่รับมอบหมายจากองค์กรลับให้ออกเดินทางกำจัดความชั่วร้ายในโลกใบนี้ หนังฉบับปี สองพันสี่ มีพล็อตเรื่องที่สนุกพอสมควรแต่กลับถูกมองว่าไม่ประสบความสำเร็จเพราะไม่ได้มีภาคต่อ จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ประสบความสำเร็จครับ และทาง Universal ก็เตรียมที่จะทำถึงภาค สามซะด้วย แต่ช่วงนั้นป๋าฮิวแกติดสัญญา Wolverine สองภาคที่ต้องถ่ายยาวเลยไม่มีเวลามารับแสดงเรื่องอื่น Van Helsing เลยถูกพับเก็บไปยาวๆ และในปี สองพันสิบเจ็ด ตัวละคร Van Helsing ก็เคยถูกวางตัวไว้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ Dark Universe ที่เราก็คงได้เห็นข่าวและได้รับรู้ชะตากรรมของหนังเปิดจักรวาลอย่าง The Mummy ที่ล้มไม่เป็นท่าจนต้องยุติการพัฒนาแฟรนไชส์ในปี สองพันสิบเก้า และ Van Helsing ของเราก็ไม่ได้กลับมาล่าปีศาจเลยสักที จนกระทั่งเมื่อไม่นานที่ผ่านมาครับ ข่าวดีที่คอนเฟิร์มแล้วก็คือโปรเจกต์รีบูต Van Helsing นั้นกำลังถูกพัฒนามากกว่า สาม ปีแล้ว โดยครั้งนี้จะมีเจมส์วานส์ผู้กำกับภาพยนตร์สยองขวัญที่ชื่อดังอย่าง Saw และ The Conjuring เข้ามาร่วมสร้างภาพยนตร์ และร่วมเขียนบทกับจูเลียส เอเวอรี่ผู้กำกับหนังสยองขวัญ Overlord ที่เต็มไปด้วยความมันและ The Pope Exorcist ที่อ้างอิงจากเรื่องจริง น่าสนใจมากนะครับว่า Van Helsing ภายใต้การคุมบังเหียนของเจมส์วานนั้นจะเป็นยังไงและน่าดูแค่ไหน ก็ได้แต่ภาวนาหากมันถูกวางให้เป็นหนังไตรภาคก็ขอให้มันเดินทางไปแบบสวยๆ เพราะตัวผมเองก็อยากเห็นแวนเฮลซิงปะทะกับแดร็กคูล่าภายใต้วิสัยทัศน์เจมส์วานเหลือเกินครับ โปรเจกต์หนังรีบูตเรื่องที่สองนะครับ ฮีโร่พันนรก Hellboy ครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวการ์ตูนแอนตี้ฮีโร่ขวัญใจคอ comic ยุค เก้าสิบ และกลายมาเป็นที่จดจำของเหล่าคอหนังยุค สองพัน เมื่อผู้กำกับชื่อดังอย่างกิเลโม เดลโทโรนำแอนตี้ฮีโร่สีแดงเพลิงตัวนี้ขึ้นสู่จอภาพยนตร์และได้รอนเพอร์แมนมารับบทนำ แน่นอนมาประสบความสำเร็จทั้งสองภาคทั้ง Hellboy ภาคที่หนึ่ง ปี สองพันสี่ และ Hellboy สอง The Golden Army ปี สองพันแปด แต่กลับไม่ได้ไปต่อในภาคที่สาม จนกระทั่งมีการนำกลับมารีบูตอีกครั้งในเวอร์ชั่นของเดวิดฮาร์เบอร์ในปี สองพันสิบเก้า ที่จบแบบศพไม่สวยเลย ซึ่งในตอนนั้นแฟนๆ Hellboy อย่างเราๆก็หมดหวังครับ ว่าจะได้ดูลูกชายซาตานกลับมาพังงาดอีกครั้ง ในตอนนั้นผมก็แอบคิดนะครับว่าอยากให้ทางค่ายเชิญกิเลโม เดลโทโรกลับมาสานต่อภาคสามในฉบับของตัวเองให้มันจบได้อย่างสมบูรณ์อีกครั้ง ผมเชื่อครับว่าด้วยชื่อของกิเลโม เดลโทโรจะทำให้หนังฮีโร่พันนรกไม่เสียของแน่นอน แต่นั่นมันก็เป็นแค่ความฝันครับ Hellboy ภาคสามฉบับรอนเพอร์แมน โอเคครับ อดีตอาจไม่หวนคืน แต่อนาคตย่อมมาถึงแน่นอน จากที่ไม่คาดหวังได้ดู Hellboy ฉบับรีบูตครั้งที่สอง ในตอนนี้เรากลับได้ข่าวว่า Hellboy ฉบับ Modify ครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นจริง โดยครั้งนี้จะได้ร่วมกับ Brian Taylor จาก Ghost Rider Spirit of Vengeance Crash คนข้างไฟแรงสูงทั้งสองภาค รวมถึงเกมเมอร์ปี สองพันเก้า คนเกมทะลุเกม มาสร้าง Hellboy ฉบับใหม่โดยยึดจากเนื้อเรื่อง comic Hellboy the Conquer Man ซึ่งเป็นหนึ่งในตอนที่ดีที่สุดของไมค์มิโนล่าผู้สร้างและผู้เขียน comic มาเป็น background หลักของเรื่อง โดยไบรอันเทเลอร์ตั้งใจจะทำให้ Hellboy ฉบับนี้เป็นตำนานพื้นบ้านที่เล่าแบบเรียบง่าย ลดความซับซ้อนของเนื้อเรื่องลง และเป็นภาพยนตร์โทนสยองขวัญ Hellboy the Conquer Man เดินเรื่องในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในพื้นที่ชนบทของแอสพาเลเซีย ว่าด้วยเรื่องราวของ Hellboy ในวัยหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับปีศาจในท้องถิ่นที่ต้องการใช้ประโยชน์จากสงครามกลางเมืองเพื่อให้ตนคืนชีพ เสน่ห์ของ The Conquer Man คือมันมีแก่นเรื่องที่แข็งแรงโดยไม่ต้องพึ่งตัวละครมากมาย และในฉบับที่กำลังสร้างใหม่นี้ไม่ใช่เรื่องราวของ Hellboy ที่จะกอบกู้โลกหรือเรื่องที่ยิ่งใหญ่อะไร แต่มันเป็นเรื่องราวสยองขวัญเล็กๆที่เต็มไปด้วยความลับและความมืดมนที่สำคัญเลยนะครับ ได้ข่าวมาว่าภาคนี้จะเน้นเรื่องอารมณ์ dark น่ากลัว รุนแรง และถูกจัดไว้ในเรท R ด้วยนะครับ คำว่าเรท R มันน่าสนใจครับ เพราะหนังมันจะเดินทางไปในสุดในแบบที่มันควรจะเป็น แต่ก็น่าคิดนะครับว่าเรท R มันจะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังหรือเปล่า เพราะ Hellboy ปี สองพันสิบเก้า ฉบับเดวิดฮาร์เบอร์ที่เป็นเรท R เหมือนกันแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยสักนิด แต่ฉบับรอนเพอร์แมนของปรมาจารย์กิเยโม เดลโตโรเป็น พี จี สิบสาม นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เอาเป็นว่าหนังดีไม่ดีเราไม่ได้ดูกันที่เรทดีกว่านะครับ เราดูกันที่ฝีมือของผู้กำกับล้วนๆดีกว่า ยังไงซะผมก็เชียร์ครับ Hellboy ฮีโร่พันนรกฉบับรีบูตเร็วๆนี้ได้เป็นหน้าค่าตากันแน่นอนครับ มาถึงเรื่องที่สาม อันนี้โปรเจกต์ใหญ่ยักษ์ของแท้เลยครับ Superman Legacy ภายใต้การคุมบังเหียนของเจมส์กัน ประธาน ดี ซี Studio และผู้กำกับหนังที่มาแรงประสบความสำเร็จที่สุดในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้ Superman Legacy ฉบับรีบูตนี้ เจมส์กันจะทำหน้าที่เขียนบทและกำกับด้วยตัวเอง และกำลังเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมงานสร้างแล้วด้วยครับ เอาจริงๆผมเองนี่ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ดูหนังซูเปอร์แมนเลยล่ะครับ และน่าสนใจมากจริงๆว่าใครจะมารับบทเป็นบุรุษเหล็กจากดาวคริปตันเวอร์ชันใหม่นี้ซูเปอร์แมนในความทรงจำของคนยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คือคริสโตเฟอร์ รีฟ และในปัจจุบันคือเฮนรี่ คาเวล ที่เป็นภาพจำกับทุกๆคน แต่ฉบับที่ผมเสียดายมากๆคือซูเปอร์แมนฉบับแบรนดอน เราท์ครับ ทำไมฉบับแบรนดอน เราท์ปี สองพันหก ถึงเป็นฉบับที่ผมเสียดายน่ะเหรอ หนึ่งเลยก็คือนี่คือหนังซูเปอร์แมนภาคแรกที่ได้ขึ้นฉายบนจอเงินอีกครั้งในรอบหลายสิบปี มันเลยตื่นเต้นมากที่ได้เห็นซูเปอร์แมนกลับมาอีกครั้งบนเทคโนโลยีการถ่ายทำสมัยใหม่ สองเลยก็คือผมว่านี่คือซูเปอร์แมนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษกับคำว่าซูเปอร์แมนที่สุดแล้ว เพราะทั้งหล่อ แกร่ง และสุภาพ นั่นคือในมุมมองของคนคนหนึ่งอย่างผม แต่ที่รู้ๆก็คือ ตอนนี้เฮนรี่คาเวลคือภาพจำซูเปอร์แมนของทุกคนไปแล้วครับ แถมตาเฮนรี่ก็ทำได้ออกมาดีมากจริงๆครับ กับบทตัวละครไอคอนภาพยนตร์ตัวนี้ และกับฉบับที่กำลังจะมาถึงนี้แน่นอนครับว่าความเหมาะสมในการคัดเลือกนักแสดงนั้น ภายใต้ชายคา ดี ซี ยุคใหม่นี้ต้องดีแน่นอนครับ เพราะของเก่าทั้งสามที่กล่าวมาเขาทำไว้ดีมากๆ และในประวัติศาสตร์ซูเปอร์แมนไม่มีนักแสดงคนไหนที่ไม่เหมาะสมเลย โอเคครับ กลับมาที่ Superman Legacy ฉบับนี้จะเป็นการเล่าเหตุการณ์ในช่วงวัยรุ่นของคลาร์ก เคน ที่พยายามรักษาสมดุลความเป็นมนุษย์ดาวคริปโตกับการที่ได้รับเลี้ยงมาแบบมนุษย์บนโลก และนี่ถือเป็นผลงานแรกของเจมส์กันกับปีเตอร์ซับลัสในการมารับหน้าที่ประธานของ ดี ซี Studio ครับ พวกเขายังได้วางแผนเส้นทางของภาพยนตร์และซีรีส์จากตัวละครของ ดี ซี ที่เราจะได้เห็นและจากนี้ไปอีก สิบ ปีแน่นอนครับ โดยหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังเปิดเส้นทางยุคใหม่ของ ดี ซี ที่เชื่อว่าเราจะได้เห็นฮีโร่ใหม่ดีไซน์ใหม่อีกเพียบแน่นอนเลยครับ โปรเจกต์หนังรีบูตเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ในบรรดาหนังรีบูตทั้งหมดที่กล่าวมาผมตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากที่สุดแล้วครับ Stargate นี่คือหนังไซไฟสเกลใหญ่ที่ผมชอบมากกว่า Star Wars และ Star Trek เสียอีก ภาพยนตร์ Stargate ที่ดีที่สุดในความทรงจำของผมต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ Stargate ทะลุคนทะลุจักรวาล ที่มีเคิร์ต รัสเซลนำแสดง และเล่าเรื่องราวของการค้นพบประตูสู่ดวงดาวที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์และกองทัพไขปริศนาการสร้างพีระมิดของชาวอียิปต์ได้ ภาพยนตร์ไซไฟระดับ Stargate เป็นอะไรที่ล้ำสมัยมากสำหรับตอนนั้น มันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีการถ่ายทำที่น่าตื่นตาแต่กับเนื้อเรื่องที่เดินเรื่องได้อย่างสนุก บวกกับการผสมผสานเทคโนโลยีต่างดาวเข้ากับเรื่องราวของอียิปต์โบราณ มันทำให้หนัง Stargate มีเสน่ห์เฉพาะตัวมากๆเลยครับ หลังจาก Stargate ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ มหากาพย์ประตูมิติเรื่องนี้ก็ถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์อีกหลายฉบับหลายเวอร์ชั่น รวมถึงเป็นหนังแผ่นด้วย แต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จเทียบเท่ากับของปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เลย ส่วนตัวผมเองตั้งแต่ฉบับปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ผมก็ไม่เคยได้ดูฉบับไหนของซีรีส์นี้อีกเลยจนกระทั่งปีนี้ครับ ที่ทาง Amazon Prime ได้ซื้อค่ายหนัง เอ็ม จี เอ็ม ที่เป็นเจ้าของหนังดังหลายเรื่อง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Stargate ด้วยครับ Amazon Prime เป็นบริการสตรีมมิ่งที่มีคอนเทนต์หลากหลาย ถ้าพูดชื่อไปต้องคุ้นหูกันแน่นอนครับ ทั้ง The Boys Invincible Lord of the Ring และ The Wheel of Time แต่ก็ยังขาดคอนเทนต์หนังโรงที่แข็งแรงต่างจาก Disney และ Warner ที่มีคลังหนังของตัวเองจำนวนมาก หรือแม้แต่ Netflix เองก็มีหนังที่ลงทุนสร้างเองและซื้อมาฉายจำนวนมากเช่นกัน แล้วทีนี้ Amazon ที่มี Poltergeist Barbershop The Pink Panther The Thomas Cole Affair Legally Blonde รวมถึงหนังที่ใหญ่ที่สุดของค่ายก็คือ RoboCop กับ James Bond มาอยู่ในกำมือ งานนี้กำไรอยู่ที่คนดูอย่างเราๆแน่นอนครับ และกับ Stargate นี่คือตัวเลือกที่สมศักดิ์ศรีมากๆในการเปิดจักรวาลหนังใหม่ของ Amazon Prime รอลุ้นรอดูกันนะครับ ผมนี่โคตรเชียร์เลย อยากให้หนังเรื่องนี้ขึ้นมาเทียบเคียงกับ Star Wars และ Star Trek ได้สักทีครับ และนั่นก็คือ สี่ โปรเจกต์หนังรีบูตที่น่าสนใจมากๆทุกเรื่องเลยนะครับ และก็มีอีกเรื่องนึงที่มีข่าวการรีบูตมากที่สุดก็คือหนังฮีโร่พันนรกอีกคน Spawn ที่เคยดังมากๆในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ผ่านมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วครับ ให้ความหวังกันแล้วก็ให้ความหวังอีกในการปล่อยข่าวว่าจะมีการรีบูตแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีการสร้างสักที ถ้า Spawn มีข่าวรีบูตอีกนะผมก็จะแค่พยักหน้ารับรู้เฉยๆแหละ ผมจะไปตื่นเต้นจริงๆไอตอนที่ได้เห็นตัวอย่างที่สร้างเสร็จแล้วนู่นนะครับ แล้วคุณคุณมีหนังเรื่องไหนที่อยากจะให้กลับมารีบูตใหม่อีกบ้างหรือเปล่าครับ ของผมนี่ก็ RoboCop ครับ แต่ขอเป็นดีไซน์สีขาวนะครับ ดำไม่เอาแล้วนะ ไม่ต้องเดินคล่องๆ เดินแบบหุ่นยนต์เหมือนในฉบับปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด บอกเลยว่าผมจะเข้าถึงอารมณ์มากๆ มันดูคลาสสิกจริงๆเลยอ่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมชีต้าขอฝากช่องแมวสีดำไว้หนวดกับไม้เบสบอลคู่ใจหรือ Facebook ผมเองนะครับ Facebook นี้ผมจะทำอะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นว่าถ่ายคลิป vlog ถ่ายวิดีโออย่างนี้ หรือแม้จะเล่นมีมหรือจะพากย์เล่นๆนะครับ
เอานี่คือหนังที่เหมาะที่จะดูตอนเดทกันแหละนะ ฉันแนะนำมากเลยแหละ มันดีมากๆเลย แล้วมันก็ยังมีฉากที่น่าประทับใจด้วย มันจะมี น่าดูใช่ไหมล่ะ
ก็แล้วแต่ที่พวกคุณสนใจแหละครับ แล้วอีกอย่างก็อยากจะพูดด้วยว่า เออ ผมเนี่ยอาจจะยังพากย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมยังไม่มีไมค์จริงๆเลย ผมยังใช้ไมค์โทรศัพท์อยู่เลยครับนี่ แล้วตัวผมก็ยังพูดไม่ค่อยคล่องด้วยครับ <laughs> ครับ แล้วก็ฝากช่องผมทีนะครับ ผมมากครับ และสุดท้ายนี้ผมจะไม่ลืมเลยจริงๆในวันนี้คือ ผมขอขอบคุณน้าเดี่ยวที่ให้โอกาสผมได้มาร่วมสนุกบรรยายในคอนเทนต์หนังของช่อง The Final Cut นี้ด้วยนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับผมเลยครับ ผมดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาทำงานกับน้าเดี่ยวนะครับ เออ มันเป็นประสบการณ์ที่ผมนี่ลืมไม่ได้เลย เอาจริงๆตอนนี้ผมถูกใจมากเลยครับ ขอบคุณจริงๆครับที่ให้ผมได้มาทำงานด้วย และ ผมต้องขออภัยกับเสียงผมด้วยนะ ทนฟังกันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ และถ้าหากคุณชอบการทำคอนเทนต์ของพวกเรา ช่วยสนับสนุนโดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดการรับชมคลิปดีๆจากช่องเรา สุดท้ายสุดๆแล้วครับ ผมชีต้า น้าเดี่ยว และ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ จุ๊บเจี๊ยบครับ จุ๊บเจี๊ยบครับ